โปรร้อนแรงต้อนรับปีใหม่กับโปรโมชั่นลดกระหน่ำหั่นราคาสูงสุดมากกว่า ห้าหมื่น บาท มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ รถเก๋งหรือจะเป็นรถกระบะวันนี้น้องแป๊บจะพามาชม สาขาสี่แยกตะปาน มีรถรุ่นไหนคันไหนกันบ้าง เดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้แป๊บจะพามาชมสี่แยกตะปานนะคะมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ เด็ดประจำเดือนมกราคมนี้นะคะลดกระหน่ำหันราคาสูงสุดมากกว่า ห้าหมื่น บาท จองเพียง แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะมาพร้อมดอกเบี้ยถูกสุดๆ เริ่มต้นอยู่เพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โปรช่วยผ่อนอีก ห้า งวดนะคะ ถ่ายมันเครื่องฟรี สาม ครั้ง สามหมื่น กิโลขับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะคะ เดี๋ยวตามมาชมกันเลยนะคะ ว่ามีรถรุ่นไหนเข้าแคมเปญกันบ้างนะคะ วันนี้แป๊บจะพามาชมรถภายในร้านสาขาสี่แยกตะปานของเรานะคะ มีทั้งรถตู้รถกระบะ แล้วก็รถเก๋งนะคะหรือจะเป็นรถ เอส ยู วี รถครอบครัว เดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะ และนี่คือสาขาสี่แยกตะปานของเราตรงนี้นะคะ ร้านน้องแป๊บอยู่ที่สี่แยกตะปานตรงนี้เลยนะคะเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจะพามาชมภายในร้านของเรานะคะ ว่ามีรถรุ่นไหนคันไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมแบบทัวร์ร้านเลยนะคะ อย่างโซนแรกก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นรถไว้ใช้งานนะคะ วิ่งทัวร์วิ่งโรงแรมนะคะ วิ่งรับส่งนักเรียนกับรถตู้โตโยต้าคอมมูเตอร์ของเรานั่นเองนะคะ มีให้เลือกหลายคันตอนนี้นะคะ เป็นโตโยต้าคอมมูเตอร์มีตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบเก้า มีทั้งสีบรอนซ์แล้วก็สีขาวนะคะ มีทั้งแต่เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ หรือจะเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานเบาะหนัง วี ไอ พี นะคะ เรามีให้หมดจัดเต็มให้เลยนะคะ มีหลายคันให้เลือกนะคะ สภาพสวยทุกคันนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานวิ่งทัวร์นะคะ จัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองได้นะคะสำหรับรถตู้ของเรานะคะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก มาชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของรถ เอส ยู วี รถครอบครัวอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งนะคะ มีทั้ง Mitsubishi Pajero หรือจะเป็นขวัญใจ Toyota Fortuner ของเรานั่นเองนะคะ มีทั้งขับเคลื่อน สอง ล้อ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ มีให้เลือกตอนนี้เป็นสีดำแล้วก็สีขาวนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งาน เป็นปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบเก้า นะคะ ใครอยากจะมาชมรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งไว้ใช้ในครอบครัวนะคะ ก็สามารถมาชมดูรถได้เลยนะคะ ที่สาขาตะปาน เดี๋ยวมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของรถเก๋งนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า อย่างขบวนรถ Toyota Vios ของเรานะคะ ก็มีราคาเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มีตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนถึงปี สอง พัน สิบเก้า เลยนะคะ ตอนนี้ก็มีทั้งสีบรอนซ์นะคะคันด้านหน้าตรงนี้นะคะ หรือใครอยากได้สีดำนะคะ สีเทาดำหรือจะเป็นสีขาวนะคะน้องแป๊บก็มีให้เลือกด้วยนะคะโฉมหน้าใหม่นะคะ ปีใหม่ราคาเริ่มต้นอย่างที่บอกนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ หรือใครอยากได้ในส่วนของขบวน Toyota Altis เครื่อง หนึ่งจุด หก จี รุ่นท็อปสุดนะคะโฉมหน้าใหม่นะคะ มีตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะคะ มีทั้งสีขาว สีบรอนซ์และสีดำนั่นเองนะคะ ตอนนี้สภาพสวยปีใหม่ไมล์น้อยทุกคันเลยนะคะ เดี๋ยวถัดมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะโซนด้านหลังของน้องแป๊บก็จะเป็นในส่วนของรถเก๋งเล็กอีโคคาร์นะคะ อย่างคันแรกสีน้ำตาลของเราก็จะเป็นนิสสันอเมร่าคันนี้เลยนะคะ ราคาอยู่เพียงแค่ หนึ่งแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆเริ่มต้นอยู่เพียง สามพัน กว่าบาทนะคะ ขับเข้ามาอีกคันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Suzuki Ciaz นะคะ เป็นสีเทานะคะ คันนี้สภาพสวยงามมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะหาเครื่อง หนึ่งจุดสองห้า นะคะ รุ่นนี้เป็น Suzuki Ciaz นะคะ สภาพสวย และที่สำคัญเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่เพียงแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หยับมาคันที่สีขาวกันบ้างนะคะ ของเราเป็น Mitsubishi Attrage มีให้เลือกสองสีนะคะ เป็นสีดำและก็สีขาวนะคะ ปี สิบแปด สิบเก้า นะคะ ในราคาเริ่มต้นสู่เพียง สองแสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับ Mitsubishi Attrage ของเรานะคะ รถเก๋งเล็ก Eco Car รุ่นประหยัดน้ำมันเรามีให้เลือกหลายแบรนด์นะคะ ตอนนี้ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Toyota Yaris Ativ ของเรานั่นเองนะคะ คันนี้สภาพสวยแน่นอนนะคะ ใครอยากจะได้รถ Yaris Ativ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด เป็นสีเทาดำนะคะ ราคาอยู่เพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนอยู่เพียง หกพัน กว่าบาทนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของสีเทาดำนะคะ โฉมหน้าใหม่นะคะ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ คันนี้นะคะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ นี่เลยกระจังหน้าของเขานะคะ สีเทาดำ สีแดงเราก็มีนะคะ Yaris Ativ สีแดงเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ คันนี้จดปี สองพันยี่สิบสอง กันเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นปีใหม่สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งรุ่นเบียดน้ำมันสายโตโยต้านะคะมาแบบแนะนำเลยนะคะ มีให้เลือกหลายคันตอนนี้มีสีขาว สีเทาดำ สีแดง นี่เลยนะคะ สภาพสวยทุกคันนะคะ Yaris Hatchback ห้าประตูของเราก็มีนะคะ แล้วก็อีกฝั่งก็จะเป็นสาวก Toyota Altis เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ เป็นสีขาวเลยนะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานคันนี้นะคะ เราก็หั่นราคามาแล้วด้วยนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า จากราคาปกติน้องแป๊บขายอยู่ในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้หั่นราคาไปเลยนะคะ เหลือเพียงแค่ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ Toyota Altis สีขาวคันนี้นะคะ หรือใครอยากได้เป็นสีบรอนซ์นะคะน้องแป๊บก็มีให้เลือกด้วยนะคะ สีบรอนซ์หลายคันนะคะ สาวก Honda ไม่ต้องพลาดนะคะ เพราะว่ามีเข้ามาแล้วนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า วี นะคะ Honda City ของเรานะคะ เข้ามาแล้วสดๆร้อนๆ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด ในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้มีเป็นสีเทานะคะ หรือว่าสีบรอนซ์เดี๋ยวมาชมอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายกระบะแคปแต่งซิ่งแต่งหล่อนะคะ มีให้เลือกหลายคันเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ก็มีสีขาว สีเทาและสีดำนะคะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ใครที่อยากจะได้รถกระบะแคปใช้งานผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง หกพัน กว่าบาท ตอนนี้นะแป๊บมี Toyota Vigo Toyota Revo นะคะ สภาพสวยมีทั้งสีขาวสีบรอนซ์สีเทาดำนะคะ มีหลายคันให้เลือกเช่นเดียวกันนะคะ รถทุกคันพร้อมใช้งานที่สำคัญมีตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มีเข้ามาเรื่อยๆโฉมหน้าใหม่โฉมหน้าพลิกโลกหรือจะเป็นโฉมหน้าหมูป่านะคะโฉมหน้าป้ายแดงของเราตอนนี้นะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวแป๊บพามาชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นสาวกรถกระบะยกสูงนะคะสี่ประตูหรือว่ากระบะแคปโฟร์วิวนะคะ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นกระบะสี่ประตูตัวยกสูงนะคะคันนี้ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หรือใครอยากจะได้ในส่วนของ Isuzu D-Max น้องแป๊บก็มีมาให้นะคะ Isuzu D-Max นะคะ สี่ประตูตัว Highlander นะคะ นี่เลยคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ แล้วก็ยังมีส่วนของกระบะแคป โฟร์ wheel นะคะ หั่นราคาถูกสุดๆมากๆจากราคาก่อนหน้านี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้เราหั่นราคาอยู่เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถกระบะไว้ใช้งานนะคะ หรือจะเป็น Isuzu D-Max สี่ประตูนะคะ แคปโฟของเราคันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง สภาพสวยพร้อมใช้งานทุกคันเลย มาที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ น้องแป๊บมีครบ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคุณลูกค้าคนใดที่สนใจ อยากจะได้รถเก๋งรถกระบะ หรือจะเป็นรถตู้รถครอบครัว เอส ยู วี นะคะ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า นะคะก่อนมีสิบก่อนออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากมาพร้อมกับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ คุ้มสุดคุ้มสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อหาน้องแป๊บได้เลยนะคะ บ๊ายบาย